อืมเจิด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 นี่ครับ กับเทลแอนด์บีน เที่ยงทานเบาๆกันก่อนนะคะ ได้ไปเดินกันต่อ เริ่มสตาร์ทออกตัวได้ปุ๊บเพิ่มระยะเวลา ตอนนี้เป็นเที่ยงครึ่งแล้วค่ะ อ่ะ เราก็พร้อมอยู่แล้ว กับมาม่าแล้วก็กาแฟคนละแก้วนะคะ เดี๋ยวเราลงมาเราค่อยไปหา ของแซ่บ ส้มตรงส้มตำกินนะรอบนี้ อาหารป่าเราไม่กินแล้วค่ะ เราจะไปส้มตำกะอ่าง กะอ่างกันไป เรามาลุ้นกันนะคะ ว่าเราจะเจอฝนไหม เก็บความเหนื่อย พอพ้นเส้นทางเนินวัดใจ สองร้อย เมตรขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะเจอศาลาพักใจ ตรงนี้ให้สังเกตว่า ป้ายห้ามเข้า
ห้ามเข้า
ห้ามเข้า ห้ามเข้า
แต่เราจะบุกลุก
แต่เราจะ
บุกลุก
บุก บุกลุกกันเข้าไป ขอเข้าหน่อยนะคะ เพราะเส้นทางนี้คือน้ำตกกระทิง เราจะเดินกันอย่างระมัดระวัง
ทางลัดทางลัด
ทางลัด
ใช่ อันนี้มันเป็นทางลัดครับ
ใช่ เพราะอีกหน่อยเขาเขาจะปิดนะคะ
บุกลุก
แต่วันนี้เราขอมาเดินก่อนนะคะ
นี่เขาก็ปิดอยู่แล้วล่ะเนี่ย
<laughs> ไปห้ามปิด
ป้ายขนาดนี้มึงยังจะไป
เราขออนุญาตพี่ร้านกาแฟแล้วนะคะพี่เขาก็เตือนแล้วว่าให้เดินระวัง
อ่า อ่า
เราก็จะเดินกันด้วย อุ้ยตกใจเลย อ๋อเหนื่อยเหมือนกันเลยค่ะ แค่สองร้อยเมตรยังเหนื่อยเลยค่ะ ไปน้ำตกด้วยกันไหมคะ
บายไม่ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
กินข้าวก่อน
ครับ
อ๋อ ที่ร้านพี่เขาถามพี่สองคนนี่เองที่สั่งพิซซ่าไว้ใช่ไหมคะ
เออ ก็มองทางอยู่ เฮ้ย
เฮ้ยตกใจเลยอะไรวะ มึงเฮ้ยทำไมเนี่ย
ป้ายไง
ต้องเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ ต้องเฮ้ยขนาดนั้นแหละ ที่เฮ้ยขนาดนั้นคืออะไร เราเดินมาไกลมาก
อ๋อ
ที่จะมาเจอตรงเนี้ย จำได้เปล่า
อ๋อ คือตรงนี้จะสุดทางแล้ว
เราเดินมาไกลมากอ่ะ
ที่ตรงนี้จะถึงเส้นชัย ตรงนี้คือป้ายห้ามนะคะ จริงๆถ้าตามรูทจะมาทางนี้แหละ แต่นี่คือป้ายห้าม
เอาไปลูก ไปลูกไปลูก
มีคนตามไม่ต้องออกไปด้วยเหรอ มีดนตรีนะ
ขวา ไม้ขวาง
อืม
อ่ะ อันนี้ละมั้ง ไป มันมีสองทาง
ตรงที่ว่าอย่างนี้
ทาง ขวากับทางซ้าย
ทางขวาและทางซ้าย
ให้เดินทางซ้าย ลอดต้นไม้ไป
เราอยากได้ เราอยากได้ นี่
เดินขึ้นไปข้างบน
ใช่มันเป็นคู่ขนานกัน
อืม
ว่านตรงนี้เราต้องเดินดีๆเราเดินรูท ของ Trail and Beam ครบแล้ว รอบนี้เรามาเดินของน้ำตกก็จะเป็นเส้นทางน้อยๆทางสั้นๆเราก็ต้องเดินกันอย่างระมัดระวัง
อืม
ฝนตกไปแล้วนะ ไปแล้วเมื่อคืน
อืม
เราก็รีบมาเดินก่อนที่ เมฆเขาจะพาฝนมาใหม่ เดี๋ยวเราจะลงกันไม่ได้ ต้นไม้เถาวงเถาวัลย์ เยอะๆกับการชมวิวอย่าชมเพลินนะคะ ถ้ามีไม้โพก็เดินย่ำ ตั้มกันไป ถ้าไม่มีก็เกาะต้นไม้กันไปค่ะ อาจจะมีหายใจ
อ๋อนี่เดินตามท่อนี้ไปครับ
เดินตามท่อส่งน้ำ
เพราะว่าท่อเนี้ยเขาจะเอาน้ำไปใช้ที่ข้างล่าง
นึกว่าเขาสูบน้ำจากข้างล่างขึ้นมา ฝนตก เอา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 ระวังครับ มีต้นไม้กับมีกิ่งไม้ ควรใส่แว่นตาไว้กันต้นไม้เกี่ยวตา เรามีไม้ ไปเผื่อจะช่วยค้ำยันเราได้ไหม
ระวัง
เราว่าเดินขนานกับพี่ๆที่เขาเดินจบรูทนะ
อืมแล้วมันจะมีด้านลง
เขาจะเดินข้างบน เราอยู่ข้างล่าง
อืม
เพราะเราได้ยินเสียงดนตรี ของเขาอยู่
ใช่
แถวนี้ต้องตัวอ่อนนะคะ
ใช่
ตัวอ่อนๆตูดกระดกไป แต่เขาบอกว่าถ้าใกล้แล้วจะได้ยินเสียงน้ำตก
อืม อึ๊บอัพ
นี่
เป็นไง อืม โอ้
เห็นคนเห็นแค่รองเท้าเราต้องหันหน้าไปทางคนตามรองเท้าเธอ เห็นไปทุกคนเห็นไปกล้อง อ๋อเห็นรองเท้าเธอด้วยดิอันนั้นมันนำหน้าเธอต้องเอากล้องมาไว้เท้าเธอ เราก็ใช้ไม้เคาะไปก่อน ตรงนี้คือจุดที่พี่เขาบอกว่าถ้าฝนตก ให้ระวังเพราะว่า มันเป็น ช่องแคบ มากต้องเดินใช้จักรยานในการรับชมนี่มีดอกไม้ค่ะ ไม้คำยัน ได้ยินใกล้ขึ้นมาแล้วค่ะเสียงน้ำตก ตอนนี้เราเดินสันเขา น่าจะต้องลงแล้วมั้งหรือยากขน โอ้อันนี้ไปชัดเจน น่าจะอีกไม่ไกล เส้นทางที่เราเดินมากันพัดเขาสุดยอด เส้นทางที่เราจะต้อง เดินไปดูน้ำตกคือขอนไม้ เฟิร์นมันสวยนะ
อ๋อใช่
สีเฟิร์นเอ่ย สีมอส เขียวๆ สลับกันไป ตรงนี้ค่อยร่มรื่น
อืม
เดินง่ายหน่อย ต้นไม้ให้เราได้ดู เพลิดเพลิน ถ้าเจอเห็ดแชมเปญนี่แจ่มเลย
อืม
แค่ครั้งที่สามวันนั้นเจอเห็ดแชมเปญก็ สองเลยนะครั้งที่สองที่เจอเห็ดแชมเปญ
อืม ใช่
ครั้งที่สามไม่เจอ โชคดีที่ ฝนตกก็จริงแต่ว่าไม่เละ เพราะด้วยอาจจะคนไม่ได้ย่ำกันเยอะนะ
อ่าใช่
มันก็เลยไม่ได้มีความเละมีหิน
ตรงนี้หินมันเยอะ
ทำให้ค่อนข้างเดินง่าย
อืม
เดินง่ายค่ะเดินง่าย
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
มันไหลลงมาจากตรงนั้น
อืม
เรามาลุ้นกันว่าระหว่างข้างบนกับข้างล่างเราจะเดินไปตรงไหน ระหว่างน้ำตกอยู่ข้างบนหรือข้างล่าง ดูกัน อีกอึดใจพระพุทธน่าจะถึง
เดินเลาะไปหาหุบเขาตรงนู้น ไป
ไอ้เฟิร์นนี่ก็สวยดีนะ
อืม
สีมันแบบอ่อนๆป่าที่มีดำๆเขียวๆเข้ม โอ้ตรงนี้ยิ่งชัดเลยอะ
อืม
เห็นชัดมาก
อันนี้เขาบอกว่าหนามไหม เนี่ย
ตรงไหนนะ
หนามนี่ดอกสีชมพูนี่
เอาละ ที่มันเหมือนต้นไม้ที่มันเลื้อยอยู่ข้างทางแล้วตรงนี้ก็อย่ามัวแต่มองน้ำตกเพลินนะคะมาทางลาดชัน เดินดูทางก่อน
อืม
ค่อยไปชมความงาม ที่ ข้างหลัง อืม เสียวเสียวเลย น่าจะตรงนี้แหละที่เขาบอกให้ระวัง
อืม
ได้หนัง ชะอม
มายาลาบ
โหดูตรงนี้สิ ขึ้นเหรอ
อืมใช่
โอ้โหโอ้โหโอ้โห เดินง่าย เขาผูกกันไว้ว่าใช่ อ๋อเขามีเชือกเขามีเชือก
อะไรอะ
เขามีเชือกลุง โอ้โห
อืม ทิ้งซะไม้น่ะ
ฮะ
ไม้น่ะทิ้งซะ อืม
อ้าวเชือก เชือกไปแล้ว อะไรไม่มั่นคง ไม่ไป โอเค แต่ก็ค่อยๆ
อืม
ใจเย็นๆก็ได้อยู่
หันหน้าหันหน้า มันไม่ได้ชันหันหน้า อืม ย่อ
หาความ มั่นใจเขารู้สึกเท่าไหร่
อืม
น่ากลัวในการนอนไปแล้วสิ ต้องระวังเหมือนกัน เอาเอาเอาโอ้อะไร
เหยียบให้มันร่วงไปเฉย เดี๋ยวคนอื่นจะมาเหยียบแล้วมันจะพลิก ทำไมคานขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โห รองเท้ามันไม่ยึดมากมันก็ต้องระวังนะต้องเดินให้สวยแค่ไหนอะ
ไม่ใช่ <laughs> มันดูเหมือนกลัว
ก็กลัวแหละ
เออ
ไม่กลัวก็เดินตัวตรงมาแล้วค่ะ ไม่มีอะไรให้จับให้ยึดเกาะ
อืม
ตรงนี้ไม่มีไม่แต่ว่า ถ่ายไม่ได้ โอ้ยโหดแท้ตรงนี้ เด็กและสตรีไม่ควรมา สตรีมีครรภ์ พอขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วค่อยโอ้ย ชื่นใจหน่อย
อืม
เฮ้ย งั้นโหยโหดว่ะ
เอ้ยมันมีเหมือนทางเก่านั่นน่ะตรงนี้ดูดิ
โหด
คิดว่ามันมีทางเก่าตรงเนี้ย
ใช้คำว่าโหด โหดมาก
อืม
แต่ ตรงนี้ก็เป็นน้ำอันนี้ก็เป็นน้ำตก
ไอ้ที่เรามองเห็นเมื่อกี้แหละ
ถ้ายืนตรงนี้ถ่ายมันจะเห็น เห็นน้ำตกความสูงค่ะ
อืม
เราเห็นแค่นี้พอยัง
ว่า
กับการแรกมาได้เหงื่อท่วมเลยนะ ตื่นเต้น
อืม
เส้นทางก่อนจะเข้ามาตรงนี้โหดมากอะ ฝนมันตก ตัวก็ใบไม้ที
ไป
ที่ตกนะคะฝนขอลงก่อน เรียนรีบถ่ายให้ไปตัวฝนกันขนาดเดินไม่เจอสวย
ดูทางดูทาง
ดอกใหญ่มากทีเดียว
อืม ทางไม่ได้ไกลเนาะ
ไม่ไกลแต่ค่อนข้างค่อนข้างชัน
เดินยากนิดนึงตอนใกล้ถึงอะ ใกล้ถึงเดินยากหน่อย
อืม โอ้โหสวย อ๋อ มีสองทาง ทางลงไปถึงแล้วค่ะนี่คือน้ำตก
อืม
เขากระทิง ขึ้นมาจนเห็นตรงนี้แล้วก็ลงมาอีก อีกแค่ห้าสิบวิห้าสิบเมตร
อ๋อ
ก็ถึงแล้วค่ะ
อืมอืม
เป็นดินทราย
อืมใช่ ไป
<laughs> รู้สึก มันก็อยากจะเอาไปยั้งนะ
ตอนที่เป็นดอกไม้ในแจกันแรกๆมัน เบ่งบานแล้วก็งดงามมากๆเลยค่ะ ถูกเอาไปวางไว้ตรงไหนมุมไหน ก็ทำให้ตรงนั้นดูสวยงามแล้วก็สดใสขึ้นมา แต่พอดอกไม้ที่อยู่ในแจกันดอกนั้นมันแห้งเหี่ยวไป มันก็กลายเป็นแค่ดอกไม้ไร้ค่าดอกหนึ่ง ที่สุดท้ายแล้วเขาก็เปลี่ยนดอกใหม่มาแทนอยู่ดีนะคะ มันเลยทำให้เราคิดได้ว่า ถ้าจะเปรียบตัวเองเป็นดอกไม้เนี่ย ขอกลับไปเป็นดอกไม้ ที่ได้อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง อยู่บนพื้นดินสักที่หนึ่งบนโลกใบนี้ ได้พบเจอกับแสงแดดบ้าง พบเจอกับสายลมบ้าง หรือบางครั้งก็อาจจะพบเจอกับพายุสายฝนบ้าง แต่สิ่งเหล่านั้นมัน ล้วนกลับทำให้ดอกไม้มันเติบโตแล้วก็แข็งแข็งแกร่งขึ้นนะคะ วรินทร์ก็เลย เขียนเพลงนี้ขึ้นมาเพื่อที่อยากจะรักษาดอกไม้ดอกนั้นไว้ให้ได้นานที่สุด ซึ่งดอกไม้ดอกนั้นมันก็คือตัวเราเอง คือทุกๆคนนะคะ ที่ไม่ได้อยากให้ใครมาทำร้าย แล้วก็ อยากอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง อยากอยู่ใน safe zone ของตัวเอง ก็เลยตั้งชื่อเพลงนี้ว่าดอกไม้ในใจฉัน เพราะเรารู้สึกว่าอะไรก็ตามที่มันได้เข้าไปอยู่ในใจแล้วมันจะลืมได้ ยากมากๆ
บ่ายโมงสามสิบเจ็ดนาที หกโลถึงตรงนี้เดี๋ยวเราจะเดินกลับกันแล้วค่ะ กลับน้ำตกกระทิงบ๊ายบายไม่มีโอกาสจะมาใหม่ ไปเดินลงกันไปหาส้มตำแซ่บๆกินกันดีกว่าไปกันต่อ สู้ๆตอนแรกถ้าไม่เดินไปอีกก้าวขวัญลงตรงนี้แล้วเนี่ยมีทางลงสองทาง อันนี้โหด เส้นทางลาดสัน ใครจะลงกันก่อนดี มาตกลงกันก่อนดู เฮ้ย โปลองลงก่อน อุ๊ยไหนไหนไหน ให้โปลงก่อนมีกัน
เป็นแค่แบบ test เนี่ย test ระบบ
เมื่อโปลงอย่าง professional แล้วขวัญลงเหมือนคนถัด ถัดตูดมา
เดี๋ยวนี้
เอาให้มั่นเอาให้มั่น
ไปพลิก
เอามา
รอ
รอรอ
ไป
เอาไป ลงลงลง อย่างนี้ออกหัวจะทิ่ม ลงไม่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก้าวมาไกล
ก้าวยาวก้าวยาวอ่ะขวัญจับแล้วโปลงไปหาที่ยึดเหนียวของโปก่อนอ่ะ
อืม
ตอนขึ้นมันก็เกาะหินปีนป่าย
มันก็เลยทำงานช้านิดนึง
เมื่ออาศัยหมอกหันตรงนี้แล้วก็จะมีความเสียว
อ่า
ดังนั้นควรหันตูด ให้ สิ่งที่เราไม่อยากเห็น แล้วก็ขึ้นไปอ่ะคุณโปขึ้นไปก่อนเลย อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อถือกับ power bank ทำไมเมื่อกี้ไม่เอาไอ้ตัวล็อกล็อก power bank
ล็อกไม่ได้
หรอใหญ่ไปเหรอ
นี่ขึ้นมานี่แล้วเหยียบจับนี่นะ
โอเค นี่ครับ จับนี่ครับแล้วก็ดึง
อืมอืม
อันนี้คือถ้าไอ้นี่อีกหน่อยนี่ไปแล้วเนี่ยก้อน
อืม ถ้าไม่แน่ใจก็เท้ายังยังดูก่อน
Adventure
อืม
Adventure ดีนะที่ยังมีขอบคุณที่ต้นไม้นะคะ ที่
อืม
เราได้ ได้เกาะ แต่ตรงเนี้ย
เดินมาปกติเลย
เสียง ที่มี ผู้หญิงกับผู้ชาย มาเยอะๆเห็นอยู่แต่วันนั้นเขามาวันที่เดี๋ยวเอาขาไหนก่อนดี
เหยียบข้างล่าง
อ๋อนี่ไงเขามีเชือกโอ้โหตาไม่ดูเลย
อืม
ดีนะว่าเขามีเชือกให้นะคะ ฮึบ นี่เขามีเชือกเขามีเชือก
อืม โอเค
มีเชือกให้อยู่ช่วงหนึ่ง ให้ไถตูดลงนั้นเกาะหินอะ
อืม
ลงโปรดระมัดระวัง
อืมอืม
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
น้ำชะอม
ใช่มันเกี่ยวขา
อืม
ตกลงชะอมหรือมายาลาบอะ
ชะอมเมื่อกี้ มายาลาบข้างหน้า
ว่าคนที่ อึ๊บเออ มันรู้สึก ทางมันแบบไม่มีต้นไม้บังตาแล้วมันจะรู้สึกขาอ่อน จริงมันจะรู้สึกเฮ้ย
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
จะไปไกลแน่หันไปดูโอ้โหเนี่ยพยายามไม่ดูข้างซ้ายเลยเนี่ย
มันก็เป็นลาดตรงนี้แหละลาดแบบนี้แหละ
แม่ง โอ้โห
อืม
ด้วยรองเท้าเบอร์สี่สิบมันรู้สึก
อืม
พื้นที่มันมันน้อยอย่างวะ อีตอนขามาเมื่อกี้หันตูดให้วะ
อืม
ก็ไม่ได้ดูทางแต่เนี่ยหางตาแม่งเห็นข้างซ้ายรู้สึกโอ้โห
อืม
นี่ครับ
ค่อย
ว่ามาผ่านเส้นทางลิขิต
ๆอืม ของกระเป๋ามา
ใช้คำว่าเส้นทางลิขิต
หนุนวิว
เวลาลงก็หายใจแรง ขึ้นก็หายใจแรง
อืม
เพราะ มีความตื่นเต้น
ชีวิตมันไม่เคยลำบาก
เออ จริง
นู่น
สวย โอเคเนี่ยจุดนี้ที่เดินไปอ่ะ
อืม
โอ้ยตื่นเต้นนี่แหละตั้งแต่ตรงนี้ไปโอเคเดินสบายแล้วแต่ถ้า ตรงนั้นแล้วก็น่ากลัว
เนี่ยมายาลาบ
แต่ดอกสวยเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ โชว์โชว์ความสวยเพื่อหลอกล่อให้ไป
อืม โธ่
ก็คือแบบมันดอกที่มันเล็กๆมันดูสวยนะเอาไปจับเอาให้โดนหนัง
อืมอืม อืม อืม
มา ทางอ้อมกันนะเนี่ย
ใช่ตะไคร่น้ำอยู่กับหิน
อะไรนะ แล้วก็เดินขึ้นไปอีกขึ้นนะตั้งแต่ตรงกากบาทนะขึ้นไปเรื่อย
อืม อืมใช่อีกไกล
ใช่
กว่าจะมาถึงตรงนี้มันก็ไกลแล้ว
ใช่ขึ้นแล้วก็ลงไปนี่ต้องใส่แว่นไว้นะต่อให้จะเกินเพราะว่ากิ่งไม้อ่ะถ้าใส่ไปก่อนนะ
ไปไปอืม
กิ่งไม้จะเกี่ยวกับตา
ใส่แว่นแต่มองไม่เห็นอะมืดอะ
มันเป็นแว่นใสไงอุ้ยเขาเรียกอะไรนะแว่นตากรองแสงแบบ
เหรอ นั่นไง อืมนั่นไง ตา ตาใส่
เถาวัลย์มันเกี่ยวกับเชือก
เออเอา
อะไรที่มันอยู่ในใจแล้ว มันจะลบเลือนได้ค่อนข้างยากมากๆ เพลงนี้ก็เลยชื่อว่าดอกไม้ในใจฉันนะคะ โอ้เจ้าดอกไม้ เจ้าเบ่งบานงดงามกว่าใคร ลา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  ทำได้เพียงจ้องมอง ไม่อาจเก็บไว้
ไปใช่ ไปไหน
ลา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  กลิ่นความหอมของเธอ ไม่จางหาย อยู่ในใจ อยู่ในใจ ลาลาลา ลา ลา ลาลาลา ลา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  ลาลาลา ลา ลาลาลา เจ้าดอกไม้
อืม
หกจุด เก้าหกไป ป้ายตรง
เหยียบจับไปเรื่อย
ป้ายตรงนี้คือกากบาทเราก็คือถึงแล้วกับนี่บ่ายสองพอดีเป๊ะ
อืม
ปึ๊บ ถ้าเราเดินขึ้นไปตรงนี้เราก็จะไปอีกสองโล ขึ้นขึ้นแล้วก็ลงดังนั้นเราจะเป็นทาง รูทของเขากระทิงน้ำตกกระทิง
อืม
อันเดียวคือตรงนี้ค่ะตรงอย่างเดียว ตรงไป เป็นทางลับ
เดินเดินมาสองเก้าถึงตรงนี้ โอ้โหไปเดินมาสักไกลวันนั้นอะ
ทางลับทางลับ
แม่
คือ
วันหลังมาให้ให้เขาเดินไปก่อนนะ
ใช่
ให้เขาเดินไปก่อนเลยต่อให้ก่อน
คือถ้าจะมาถ่ายคอนเทนต์ เอาสวยเดินลัดนี่ไปนู่นขึ้นลงนู่น จบแล้ว
มันมีอีกมันมีสันอีก
นี่ สวยนะนี่
อืม
เจ็ดโลครับตรงนี้พอดี เมื่อเรามาถึงจุดนี้
ทางลัดเยอะแยะ
ไม่พี่เขาทำเป็นทางรูทให้เรา
อืม
เดินไปไม่เหงาเพราะว่าฝั่งที่เขาข้ามไปข้ามมามันก็ได้ยินกัน
อืม
เราก็ลงไปตรงจุดเริ่มต้นสองร้อยเมตรที่ขึ้นมา
ข้างบนสันเขานู่นก็ทางลัดเยอะแยะเลย
แต่เอาจริงจะมาเดินธรรมทางถ้าจะมาเดินเทรลจริงห่วย
ต่อให้ก่อนไง
นี่
เนี่ยเห็นปะ
ข้ามไปนี่แล้วไปลงป้ายเหลืองวะ
เออเนี่ยทางลัด เนี่ยเห็นป่ากล้วยนะปะ
ไม่เอาหรอกเราเป็นคนดี นี่คือรูทเขา
ที่แหกปากกันวากวากวากอ่ะชันๆอ่ะเราเดินทะลุมานี่กันมาเนี่ย
อ๋อ ไอ้ที่เขาภูเขาทอง
เออ
ภูเขาทองต้องเรียกว่าตรงนั้นเป็นภูเขา
เนี่ยข้างบนนู่นไงภูเขาทอง เดินแหกปากกันวากวากที่มันชันมากชันมาก
มันมากเดินจนหัวถลอกอาหลงบอก
เออใช่ คราวหลังเนี่ยเดินลัดมานี่ลงมานี่
ผานางดำ
โอ้ยสุดยอด
อยู่แค่ข้างหน้า ยังไม่ถึงหรอ โอเค จบกับรถ โอ้โหอันนี้ใช้แอป TikTok ก็สวยเวอร์เชียว เจ็ดแปดโล ขอบคุณ พี่ๆที่เป็นนักเดินเทรลนักเดินป่าที่ทำเส้นทาง ให้พวกเราทุกเส้นได้มาเดินกันที่หุบเขาตีนไก่นะคะ นี่แล้วก็ ขวดน้ำนะคะ พกกลับกันมาด้วย อย่าโยนทิ้งไว้ตามป่าเลย ช่วยกันหมดแล้วก็ใส่กระเป๋ากันมาค่ะ รักนะ ขอบคุณค่ะ กับธรรมชาติ ปิดคลิปครับผม ที่เดียวตามล่าหากระทิงตอนนี้เจออะไรครับ เจอสิง <laughs> ตามล่าหากระทิงตอนนี้เจอสิงครับผมเย่เมื่อจบคลิปนะคะนี่ขวัญกินมะพร้าวแล้วโปกินอะไร
เฮ้ย เรา
<laughs> อะไรอ่ะอืม
จะไปมะพร้าวเผื่ออะไรอ่อน
อ่าอ่อนนะเฮ้ยสุดยอด ไปมาแล้วเราก็ไปฉลองจบทริปกระทิงของเรานะครับผมนี่ วันนี้ไม่มีเพื่อนกินเบียร์เลยพี่แจ็คก็ไม่มาโอก็ไม่มา ลงโตก็ไม่มา <sighs> ไปจบรูทวันนี้ได้แปดโล ครับผมกลับบ่ายสองกว่าๆบ่ายสองอะไรบ่ายสองสิบมั้งตอนนี้ไหนดูหน่อยค่ะอ๋อบ่ายสองยี่สิบ แวะทักมาเรื่อยอุดหนุนมาเรื่อย ได้มะนาวได้มะกอกด้วยวันนี้โอ้โหนี่ถ้า ยายคนนั้นขายข้าวต้มมัดไม่หมดนี่ได้มาแล้ว โอ้โหดูมะละกอดิ <sighs> Amazing มะละกอแขกดำ
แขกดอย
โอ้ยดูกันมาดู นี่เอาเก้าอี้มานั่งอะไรนะจ๊ะ
แถวนี้เขาเรียกโกกนะ
โกก
โกกโกก ล่องน้ำล่องล่องน้ำอ่ะ
โปก
โกก โกกอีโดก
โปกขออีโด
โกกนู้นโกกนี้เงี้ย
โกกอ่ะ
เออเขาเรียกโกกใช่
ถึงแล้วครับ ค่ะ จบแล้วครับกับกับเส้นทางตามล่าหากระทิงรูทอยู่ที่แปดกิโล กับบ่ายสองครึ่งที่เดินกันลงมากับการตามล่าหากระทิง จบต่อไปเป็นการตามล่าหาส้มตำปูปลาร้า ว่าร้านไหนจะแซ่บปะอันดับอาบน้ำก่อน จบแล้วค่ะกับวันอาทิตย์